Ross Payakorn สวัสดีค่ะ คู่รักที่แต่งงานกันนะตอนอายุมากแล้ว แต่ผู้ชายอยากมีลูก ก็ต้องพยายามใช้วิธีวิทยาศาสตร์ช่วยนะคะ ผู้หญิงถามว่าจะมีลูกได้ไหม ลองมาพิจารณาดวงนี้กันค่ะว่าจะเป็นยังไง ผู้ชายราศีมีนจุดเด่นของผู้ชายเนี่ยดาวพฤหัสมหาอุดในนวางจักรเด่นมากค่ะ ทำงานอยู่ในองค์กรระดับประเทศเลยค่ะ แต่ก็มีดาวจันทร์ราหูด้วย เรือนกระดุมพระราพะไม่มีดาวเลย ก็ระวังหน่อยนะคะ ถ้ามีหนี้สินเนี่ยแก่ตัวก็ลำบากได้นะคะ ถ้าใช้เงินไม่ระวัง มีดาวอาทิตย์อุจจาภิมุข ดาวศุกร์เป็นนิจในนวางจักร ตกอริด้วย ความรักหรือเรื่องเซ็กไม่ค่อยดีค่ะ อาจจะมีปัญหาเชื้อไม่แข็งแรง ต้องพึ่งวิทยาศาสตร์เข้าช่วย แต่จะสำเร็จหรือไม่นั้นก็ไม่มั่นใจนะคะ ดาวเสาร์เกษตรมรณะ ดาวพุธเกตอยู่ปุตตะ ผู้หญิงราศีพิจิก ดาวอังคารมหาจักร ดาวมฤตยูที่ทับลัคนา ใจร้อนมั่นใจตัวเองอยู่ค่ะ ดาวคู่คือดาวศุกร์เกษตรในนวางจักร ถือว่าพื้นดวงของผู้หญิงคนนี้คู่ฐานะรวย แต่ถ้าเลือกผิดนะคะเป็นดาวราหูที่เป็นนิดเนี่ยระวังเจอคนไม่ดีค่ะ ดาวพฤหัสเทวีโชคในนวางจักร คือปุตตะอยู่เรือนกระดุมพระ ถ้ามีลูกก็ดีด้วยค่ะ ดาวเสาร์ตกวินาศตรงกับผู้ชาย ดาวเสาร์เสียเหมือนกัน เจอปัญหาไม่ทนทั้งคู่ก็ระวังอารมณ์ตัวเองทั้งคู่ด้วยค่ะ มาโยงเข้ากับศาสตร์7ตัว9ฐาน ดวงผู้ชาย ดาวอาทิตย์ ปัตตนิ มรณะ ผู้ชายเคยเป็นม่ายมาแล้ว อาจารย์กลัวว่าถ้ามีลูกเนี่ย ถ้าต้องเลิกกันอีกเนี่ยสงสารเด็กค่ะ ดวงผู้หญิงปีนี้ดาวสัมพันธ์กับปุตตะ ก็มีความตั้งใจที่จะฝากไข่ในมดลูก ก็ต้องลองดูจะสำเร็จไหม ดวงผู้ชายหลังจากสิงหาก็สัมพันธ์กับปุตตะเหมือนกัน เป็นดาวศุกร์ด้วย ทั้งคู่เนี่ยตั้งใจอยากมีลูก ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ ผู้หญิงดาวคู่คือดาวอังคารปัตตนิ อุปถัมภ์อัตตะ ขุมทรัพย์ พื้นดวงผู้หญิงเนี่ยดาวคู่ฐานะดีทั้งโหราศาสตร์ไทยและ7ตัว9ฐานตรงกันค่ะ อาจารย์ดูแล้วนะอนาคตคู่นี้สักวันอาจจะมีปัญหา ไปกันไม่รอด มาจากดวงผู้ชาย ดาวคู่อาทิตย์ตกมรณะ ตัวผู้หญิงบอกว่ายอมรับได้ ถ้าสักวันจะเลิกกัน ด้วยอายุไม่ใช่น้อยแล้ว เกิดอะไรขึ้นเธอเตรียมใจอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากดูดวงอยากเรียนโหราศาสตร์ไทย หรือศาสตร์7ตัว9ฐาน ที่เน้นการพยากรณ์เป็นหลัก ติดต่อเบอร์ใต้คลิปได้นะคะ ภาพประกอบพิซซ่าเบย์เสียงดนตรีคีเนมาสเตอร์ค่ะ